พี่คอยนวลอยู่ที่สวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่มา
เอ็นแล อารมณ์ดีเนาะปี้อ้ายสีหมื่น
โอ้ คำโนด คนเฮามนุษย์หาสุขใส่ตั๋ว จะไปขุ่นมัวหื้อหมองหม่นเศร้าเยียะหยังน้อ หากำไรหื้อชีวิต หาความบันเทิงเริงรมย์ใส่กับตั๋วเก่าพ่องกา
โอ้โห แล้ววันนี้ปี้อ้ายสีหมื่นจะไปตางใดกะครับ
<laughs> วันนี้ว่างอะเฮ้ย บ่ได้ไปไหนสักตี้ บ่ได้ไปจ๊อยไปซอ ไปฮ้องขวัญ ไปฮ้องเพลงเฮ่ง ไปแต่งงานลวด ไปบ้านใหม่ ไปสังสรรค์เลี้ยงรุ่น ไปทำบุญผ้าป่า ไปเข้าสปาฟิตเนส ไปซื้อเพชรซื้อทอง ไปจองบ้านจองรถ ไปตลาดสดโฮมโปร ไปแมคโคร โลตัส เซ็นทรัล แอร์พอร์ต ไปฮอด ไปจ๋อมตอง ดอยเต่า ดอยตี ดอยติ ดอยตุง ไหนสักตี้อะ พอเป๋นหน้าฟ้าหน้าฝน ตังบนมืดตึ๊บ มีแต่เมฆฟ้ามาบัง ก็เลยได้ยั้งนะวันนี้นะ
ถ้าตกหมอกดินจุ่มนะปี้อ้าย มันก็ดีนะกะ ผักไม้ไส้เครือ บ่าเขือ บ่าเต้า บ่าแตง มันก็งามลอ
อ้ายสีหมื่น อ้ายคำโนด อู้เรื่องอะหยังกั๋นอยู่กะเจ้า
โอ้ อู้เรื่องภัยธรรมชาติ น้ำป่า น้ำฟ้า น้ำฝนนะกะเนาะ
ก็บ้านเฮาเนี่ยกะว่าแต๊ว่าดีเนี่ยเป๋นเมืองจุ่มเมืองเย็นเนาะ ภัยธรรมชาติก็บ่ค่อยมี ถ้ามีนี่ก็บ่ค่อยรุนแรงสักเต้าใดหรอก
อู้เถิงภัยธรรมชาตินะ บ่ว่าเฮาจะอยู่ตี้ไหนมันก็ตึงมีกั๋นกู้ตี้อะ เพียงแต่ว่ามันจะหนักกาว่าจะน้อยเต้าอั้นนะ
เออ แต๊กะ
เอ๊ะ แล้วเฮาจะฮู้ได้จาใดหา ว่าฝนหลวงน้ำจะมา น้ำป่าจะปั๊ด ถ้าฮู้ก่อนก็ดี เฮาจะได้เกียมตั๋วนะ
ตะวาน้องบีไปเฮียน อาจ๋ารย์เปิ้นก็อู้บอกหื้อฟังว่า นอกจากเฮาจะฮู้จากกรมอุตุนิยมวิทยา ตี้เปิ้นแจ้งหื้อเฮาตางวิทยุ โทรทัศน์ แล้วก็สื่อต่างๆ แล้วนะเจ้า เฮาตังหลายก็สามารถสังเกตจากธรรมชาติได้นะเจ้า ถ้าวันใดฝนตก แล้วปั๊ดเอาน้ำฝนไหลมาจากป่า เป๋นสีขุ่นๆ เหลืองๆ กับปั๊ดเอาฮากไม้ ใบไม้มาตวยนี่นะ อันนั้นละเป๋นสัญญาณเตือนภัยเน่อว่าน้ำป่าจะไหลหลาก แล้วแหมอย่างนึ่งนะเจ้า เฮาสามารถทดสอบปริมาณน้ำฝนคนเดียวก็ได้ โดยก๋านเอากระป๋องตี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 20 เซนติเมตร หรือ 8 นิ้วนะเจ้า เอาไปตั้งฮองน้ำฝนขณะตี้ฝนตกไว้ก๋างข่วงบ้าน ประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วเอาแก้วตวงไปวัดผ่อ ถ้าปริมาณน้ำฝนเกิน 90.1 มิลลิเมตร แสดงว่าฝนจะตกหนัก จะมีน้ำป่าไหลหลาก เฮาต้องเกียมตั๋วกั๋นแล้วนะเจ้า
เออ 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 จะจ๋ำเอาไว้ สังเกตสังกา น้ำขุ่นเหลืองมา ต้องหนีออกบ้าน ขนเอาเข้าของ อย่าดักดื้อด้าน หนีก่อนหื้อตันเหตุฮ้าย
สัญญาณบอกเตื๋อนหื้อเฮาโยกย้ายเข้าของมีก้าสัตว์คน ระวังเน่อปี้น้อง ภัยจากน้ำฝน น้ำป่าไหลวน ฆ่าคนสัตว์ได้
เพื่อชีวิตและทรัพย์สินอันมีค่าของท่าน โปรดระมัดระวังภัยธรรมชาติช่วงฤดูฝนนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เจียงใหม่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเจ้า